ค่ะเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เต็มแล้วนะคะสำหรับการเปิดปฏิบัติการไล่ล่าเสี่ยแป้งนาโนดหลังจากที่มีการประทะกันในวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงตรึงกำลังโดยรอบเทือกเขาบรรทัดกว่า สี่ร้อย นายเพื่อที่จะไล่ล่าเสี่ยแป้งนะคะและในช่วงเที่ยงที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ค่ะก็ได้มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษทั้งชุดหนุมานแล้วก็ตำรวจภูธรภาคแปดและตำรวจภูธรภาคเก้าค่ะกระจายกำลังกันออกตรวจสอบขนำต่างๆที่อยู่รายรอบเทือกเขาบรรทัดนะคะเพื่อที่จะป้องกันการให้การสนับสนุนหรือว่าการช่วยเหลือเสี่ยแป้งนาโนดรวมทั้งการส่งเสบียงให้กับเสี่ยแป้งในการดำรงชีวิตอยู่บนเทือกเขาบรรทัดด้วยค่ะโดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นสภาพอากาศก็จะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่จนถึงขณะนี้นะคะก็ยังไม่พบวี่แววของเสี่ยแป้งแต่อย่างใดค่ะส่วนสุนัขของเสี่ยแป้งที่มีการนำเสนอไปเมื่อวานนี้หรือว่าเจ้าหมีหรือว่าที่ชุดแดนไทย ห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษของตำรวจภูธรภาคเก้าตั้งชื่อให้ใหม่ว่าเจ้าแป้งนั้น ในวันนี้ก็ได้มีการนำปลอกคอสีแดงสดใสมาใส่ให้กับเจ้าแป้งหรือว่าเจ้าหมีนะคะซึ่งก็เป็นสุนัขขาด้วนแล้วก็ให้อาหารเลี้ยงดูดูแลอย่างดีค่ะก็อยู่ในสภาพที่สดใสขึ้นจากเมื่อวานนี้ค่ะ